โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันหนึ่ง หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ จงอยู่อย่างเต็มไปด้วยสัจจะ และตามเวลาให้จุดตะเกียงของความคิดที่มุ่งมั่น ที่จะทำทัศนคติสายตาการกระทำของลูก นั้นให้ไม่มีขีดจำกัด วันนี้บัพดาดามหาสมุทรแห่งความรักได้มาที่จะฉลองการพบปะอยู่กับลูกๆที่รักอย่างสุดซึ้งที่หายไปนานเดี๋ยวนี้มาผ่านพบ ลูกๆทั้งหลายได้มาที่จะฉลองการพบปะไม่ใช่หรือ ลูกวิ่งมา ดังนั้นบัพดาดานั้นก็ยังวิ่งมาพบปะกับลูกๆ ลูกๆทั้งหลายได้มาจากโลกนี้ แล้วบัพดาดาได้มาจากแผ่นดินที่อยู่เบื้องบน และจากดินแดนโลกที่ละเอียดอ่อน ดังนั้นใครล่ะที่มาจากแผ่นดินที่ไกลที่สุด ใครอาศัยอยู่ในหนทางที่ไกลที่สุด ลูก Double Foreigner อาศัยอยู่ในหนทางที่ไกลที่สุดไหม เปล่าเลยพ่อนั้นอยู่ห่างไกลที่สุดทั้งหมด ท่านอาศัยอยู่ในหนทางที่ไกลที่สุด เวลานี้บัพดาดานั้นภูมิใจมากๆเกี่ยวกับสิ่งหนึ่ง ของลูก Double Foreigner และลูกบาลัดวาสี อะไรที่บัพดาดาภูมิใจ บอกบาบาสิ ได้เห็นความกล้าหาญของลูกๆ โดยเฉพาะความกล้าหาญของลูกๆ Double Foreigner บัพดาดานั้นภูมิใจมากๆว่า ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ลูกนั้นได้มาที่นี่ที่จะพบปะกับพ่ออย่างไร ลูกนั้นได้มาถึงที่นี่ ลูกนั้นได้ถูกแสดงให้เห็นเกมในละคร แต่แม้นละครนั้นก็ไม่สามารถกีดกันการพบปะระหว่างพ่อและลูกได้ เพราะฉะนั้นบัพดาดานั้นกำลัง ประพรมพรพิเศษให้กับลูกๆผู้ที่มีความกล้าหาญเช่นนั้น พรของบัพตาดา ขอให้ลูกๆเป็นอิสระจากความขี้เกียจและความประมาท และเติมเต็มการรับผิดชอบของการให้ประโยชน์โลกด้วยความจริงจังและกระตือรือร้น ไม่ว่าลูกจะใหม่หรือเก่า จงเป็นบรามิน การเป็นบรามินหมายถึงการเอาการรับผิดชอบในการให้ประโยชน์โลก เมื่อไรก็ตามที่ลูกรับผิดชอบ ลูกนั้นเติมเต็มมันได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อลูกนั้น ไม่มีการรับผิดชอบ ลูกก็เริ่มประมาท การรับผิดชอบนั้น จบสิ้นความขี้เกียจ และความประมาท ผู้ที่มีความจริงจังและกระตือรือร้นนั้น อยู่อย่างไม่รู้เหนื่อย พวกเขานั้นเพิ่มความจริงจังและกระตือรือร้นของเขาในคนอื่นๆอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ด้วยใบหน้า และการกระทำของพวกเขาเอง คติพจน์ในวันนี้ การใช้พลังตามเวลาหมายถึงการอยู่อย่างเป็นดวงญาณมีความรู้ และเป็นโยคี อัจฉะ Om Shanti